สวัสดีนะครับผมผมซิปนะครับซิปคนดีคนเดิม
ยินดีต้อนรับสู่
คนเดิมก็แย่แล้วเพิ่งเล่นนะครับผมใน patch ปัจจุบันนะ โอ้โหเพิ่งรี re-rank มาได้สักพักนะผมผมเพิ่งได้หยิบเล่นซิปมาตานี้ตาแรกนะผม หลังจาก re-rank มานี่โอ้โห โดนแบนกันทุกตาเลยครับผมแบบแทบทุกตาเลยนะ โอ้โห ถ้าหลุดแบนก็อาจจะเป็นทีมตรงข้ามนะที่หยิบนะผม แต่ว่าเกมนี้นะผมได้หยิบซิปมาผมเล่น เกมแรกนะของซีซั่นนี้เลยนะครับผมสำหรับซิปนะ โอ้โห เริ่มเกมมาครับผมก็โดนมาหลอดนะครับ ไล่ปาดโอ้โห อะไรกันแน่โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเรา
นี่ก็ไล่จังครับผม ก็ซิปนะผมก็เป็นฮีโร่นะครับ เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ก็ถือว่าดีเลยนั่นแหละครับผม เพราะว่าเนี่ยโดนแบนกันแทบทุกตานะฮะ แต่ว่านะครับผมซิปเนี่ยก็ต้องมีทีมที่ค่อนข้างที่จะรู้งานหน่อยครับผม มันถึงจะ รีดประสิทธิภาพได้อย่างดีนะครับผม
รวมตัว
ก็ซิปนะเป็นฮีโร่ที่สามารถช่วยเหลือทีมได้ดีครับผมจาก skill สองของเขานะผม แล้วก็ ulti นะสามารถพุ่งหนีออกไปได้นะผม แล้วก็ยังมี skill หนึ่งนะที่สามารถชิง damage ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าใครนะครับผมที่เล่นกับซิปไม่ค่อยเป็นนะ ไม่ค่อยรู้งานนะผม ไม่เลือกฮีโร่มา combo อะไรเลยนะ หรือว่า หรือว่าไม่รู้ว่าเราเป็นซิปอะไรเงี้ย นะครับผมเรามี skill สามารถช่วยเหลือได้ตลอด แต่ว่าไม่รู้ในจุดนี้นะครับผมไม่ไม่กล้าเล่นไม่กล้าทำจังหวะนะ ให้เราเข้าไปเปิดที่ข้างหน้าผมบอกเลยนะ ว่าถ้าเราไปเปิดที่ข้างหน้าแล้ว เราอาจจะเข้ามาช่วยที่ข้างหลังไม่ค่อยได้ครับผมเพราะว่าเราอาจอาจจะโดน damage หนักๆแล้วนะ คือซิปเนี่ยต้องอาศัยทีมนะที่คอยแบบทำเกมคอยเข้าก่อนอยู่นะครับผม แบบเราไม่ต้องเข้าทุกเกมนะไม่ต้องเข้าก่อนทุกครั้งนะผมนี่ต้องให้ทีมเข้าแบบนี้ก็ได้นะผมแล้วเราก็ใส่โล่อะไรไปครับผมแต่โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับผมทีมผมหนีกันหมดนะฮะ โอเคครับผมยังหนีออกไปได้ผมแต่ว่ามาหลอดเลือดนิดเดียวครับผม โอเคมาหลอดน่าจะ หนีออกไปละ
Abyssal Dragon ให้ที
carry เราก็ไปดันเลนนะฮะ คือถ้าทีมเราครับรู้ในจุดที่เราสามารถช่วยเหลือทีมได้เนี่ย ทีมเรารู้ skill ของเรานะผม แต่ว่าตัวเราเองต้องรู้ skill ของเราแบบแน่ๆแล้วนะครับผม นะครับ แต่ถ้าทีมรู้ skill ของเราด้วยนะครับ สามารถแบบคำนวณว่าเราจะช่วยในจังหวะนี้ได้นะผม พยายามเล่นแล้วเราก็ช่วยเหลือทีมในตอนจังหวะต่างๆผมก็จะทำให้เราสามารถทำเกมได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม สามารถทำเกมนะทำ fight ได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ และซิปนะครับก็เป็นฮีโร่ที่เหมาะกับคนที่ อ่านเกมดีๆครับผมคำนวณ damage ดีๆนะครับผมก็จะรีดประสิทธิภาพของซิปได้อย่างดีเลยฮะ ถ้าเราแบบอ่านเกมดีคำนวณ damage ดีสามารถช่วยเหลือทีมได้ช่วงได้ทันท่วงทีนะผมได้ทันเวลาก็จะได้ประสิทธิภาพได้อย่างดีครับผมแล้วจังหวะนี้ผมอมไปครับผมแต่ว่าคิกซี่ก็หนีออกไปได้ครับผมแล้วเหลือผมคนเดียวครับผมแล้วผมกิ้งออกมาได้นะครับโอเคครับ ก็ถือว่าต่อ damage ศัตรูไปนะฮะตอนนี้ครับ skill สองผมติด cooldown อยู่นะครับผม โอเคครับพยายามกดเกาะให้ครับกับทีมนะครับผมแต่ว่าลิงก็เข้าไปเก็บเป็นมาลอดได้นะครับผม โอ้แต่ว่าเลนล่างเราก็โดนเพนเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคครับแล้วจังหวะนี้ครับพิกซี่เดินตามมาครับไม่ต้องกลัวครับผม ผมมีอมครับผมไปเลยครับผมไปเลยครับผม โอ้โหเต็มเลยฮะโอ้โห ทีมตรงข้ามครับพยายามที่จะดักดักพุ่มอยู่นะ โอ้โหสามตัวเลยทีเดียวครับ ดีนะที่ผมกิ้งอยู่ครับผม ถ้าผมจอดนี่คือน่าจะโดนลุมแทนนะฮะ โอ้ยโอเคครับผมแต่มาหลอดปาดเป็น true damage นะเราได้แค่เกาะขาวให้ทีมก็โดนทีมก็โดน damage อยู่ดีครับผมโอเคครับลิงครับเก็บทางด้านของลิเลียน่าได้นะฮะ ทีมตรงข้ามนี่ถือว่าเลือกตัวมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมเพราะว่ามี skill โอ้ย เดี๋ยวผมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหไม่ตายครับผมตอนนี้ครับโอเคครับ กิ้งออกกิ้งกิ้งออกไปโอ้โหครับแล้วมาหลอดครับผม flicker เข้ามาจังหวะนี้ครับ เข้ามาปาดผมนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับผมผมมองว่าคุ้มนะครับ คุ้มนะสำหรับผมนะผมมองว่าทีมได้ค่าก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผม ก็ถือว่าแลกกันไปสำหรับมาหลอดนะแล้วมาหลอดก็เสีย flicker ด้วยนะฮะจังหวะเมื่อกี้ฝั่งทีมศัตรูเนี่ย damage เป็นหมู่มากนะครับผม ก็เลยเกมนี้ครับอาจจะทำให้ซิดเล่นยากหน่อยครับผมถ้ากลิ้งผิดจังหวะครับผมอมทีมเข้าไปกลิ้งเข้าไปเนี่ย ผมบอกเลยครับผมตายหมดนะผม อาจจะโดนมาหลอดแบบปาดทีนะผมปาดห้าเลยนะ มีแต่ตัว skill หมู่ทั้งนั้นนะครับผมทีมตรงข้าม ครับเราก็พยายามถ่วงเวลามาหลอดไว้นะไม่ให้มาหลอดไปช่วยทีมนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้จังหวะนี้มาไอ้นาคอนครับถอยนะครับแล้วก็ถอยเลยนะ ก็ไม่ต้องฝืนนะครับผมก็เอาตามทีมนะ ยิงไปจังหวะนี้ครับผม โอ้โหไม่มีศัตรูอยู่กลางแม่น้ำนะฮะ ไม่เป็นไรครับถือว่ามาส่งทีมครับผมมาส่งคิกซี่มาที่เลนล่างผมและจังหวะนี้ผมอมครับคิกซี่โอ้ย เพนเข้ามาจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้เพนหนีออกไปได้ครับผมและจังหวะนี้ทีมตรงข้ามครับเข้ามาซ้อนถึงสองคนเลยครับเป็นทางหน้าของมาลอดและเลียน่าครับผมและจังหวะนี้มาลอดช็อกเข้ามาครับผมนี่ skill ไปครับผมและหนีออกไปครับ โอเคครับ ออกมาเพื่อนออกมาโอ้โหครับคิกซี่หนีออกมาไม่ได้นะครับผมตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ก็เป็นจังหวะวัดใจนะฮะถ้าผมอม อมคิกซี่เนี่ยก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันนะครับอาจจะตายสองเลยฮะเพราะว่าถ้าการอมคิกซี่ปุ๊บตัวผมมันจะเดินช้ามากนะครับผมอาจจะโดนมาหลอดปาดนะครับผมและโดนมาหลอดไล่เก็บคิกซี่ต่ออีกนะครับผม ก็อาจจะทำให้เราตายสองคนได้นะฮะ
ลืมไปแล้วหรือไง
ตอนนี้ครับมาลอดครับพยายามที่จะดันเลนกลางครับผมแต่ว่าก็ โดนทางด้านของ carry แล้วรับตามมันทำ damage ไปครับผมโอ้โหมาลอดรับ damage ไม่ไหวครับตายคนเดียวอย่างเงาเงาครับ อย่างเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะฮะ โอ้และจังหวะนี้ครับมีลีลานาที่อยู่ในพุ่มนะ โอเคครับเราก็เข้ามาเช็คพุ่มเลยนะครับผม โอเคยังเหลือพุ่มนึงฮะ โอเคครับผมไม่น่ามีใครอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับถือว่าทีมได้ Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยครับผม มาครับมาครับคิกซี่มาครับ มาเลยครับตอนนี้ครับเลนล่างครับมีทางด้านของไวโอเลตครับผมและกิ้งไปจังหวะนี้ครับผมโอ้โหไวโอเลตครับไหวตัวทันนะฮะโอ้โหสุดยอดครับผม ไหวตัวทันนะฮะ โอ้โหถ้าไวโอเลตไหวตัวไม่ทันเนี่ยอาจจะโดนคิกซี่ได้นะฮะ เดี๋ยวแต่ทีมเรายังซุ่มต่อนะ ซุ่มต่อแล้วไงครับจังหวะนี้ผมอมทีมออกมาก่อนครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับผม ไวโอเลตครับก็โดนเก็บงานไปฮะ เราก็สามารถอมทีมให้ทีมรอดออกมาได้นะลีเลน่าเลยไม่กล้าเล่นนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ skill สองแล้วก็สามารถเพิ่มเกราะให้ทีมได้นะจังหวะไหนที่เราคิดว่าศัตรูครับจะทำ damage ใส่ทีมแล้วก็เพิ่มเกราะให้ทีมนะครับผม แต่ว่าเราต้องคำนวณดีๆนะครับในการกด skill สองเนี่ย ถ้าเราผิดพลาดนะครับ skill สองไปแล้วแล้วทีมตรงข้ามนะครับเข้านะครับผม ผมบอกได้เลยว่ากกว่าจะ cooldown skill สองนี่สามวินะครับผม อาจจะไม่ทันการนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็อมคิกซี่ออกมานะครับผม ตอนนี้เราก็พยายามเดินนำทีมเราเลยนะ โอเคไม่มีใครเอามังกรนะครับผม เนี่ยทีมเดินอยู่ใกล้ๆเราแบบไม่ต้องกลัวตายครับเรามีอมสามารถช่วยออกมาได้เสมอนะฮะ อุ้ย จังหวะนี้ครับอมได้แค่คนเดียวครับผมถ้าอม carry เราได้นี่ผมยัดเลยนะฮะ แต่ว่าอมได้แค่คิกซี่ครับแต่ว่าถ้าเข้าไปจังหวะเมื่อกี้นี่อาจจะไม่ไหวก็ได้ครับเพราะว่า มีฝั่งศัตรูครับที่อยู่ทางซ้ายนะฮะอยู่แบบพุ่มพุ่มซ้ายนะครับผม แล้วก็พยายามโซนะครับผม ทีมมาเล่นได้ครับมาจ่าย skill ใส่พุ่มนี้ได้นะ มาได้ครับผมมาได้ครับผมโอ้โหแต่ว่าทีมไม่มาครับผมจังหวะนี้ผมรีบกิ้งหนีออกไปก่อนนะครับผมและจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหผมกิ้งออกมาก่อนโอเคครับเลือดนิดเดียวผมและทีมเราครับยังสู้ต่อครับผมโอเคครับเก็บทางด้านของเพนเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โหจังหวะเมื่อกี้เนี่ยโหถือว่าคุ้มค่านะฮะเพราะว่าทีมเราเนี่ย มี carry ที่ตายแค่คนเดียวผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามตายไปถึงสองนะครับผมก็มีทางด้านของเพนและมาลอดนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับผมจังหวะเมื่อกี้ที่จริงผมว่าจะให้ทีมเข้ามาเล่นนะผมแล้วผมก็จะอมทีมออกนะ แต่ก็ทีมก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับทีมก็อยู่ไกลๆนะก็ถือว่ายังคุ้มค่าอยู่ครับสำหรับไฟเมื่อกี้
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะแล้วพวกเจ้าจะ
ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเดินมารับนะครับเดินมารับลิงนะครับผม โอเคครับตอนนี้ครับหมีเข้ามาครับผมและลิงยังไงฮะลิง combo ไปครับผมโอเคครับลิง combo ไปนิดหน่อยครับแพนด้าก็หนีออกไปเลยนะ นึกว่าแพนด้าจะสวนซะอีกนะฮะ และจังหวะนี้ครับคิกซี่เดินเข้ามาแล้วผมอมครับโอ้ยอมแต่ว่าคิกซี่ครับหนีออกจากนอกระยะของผมครับพยายามที่จะไล่มาหลอดครับผมแต่ว่าก็ไม่ทันอยู่ดีครับผมและลิงจังหวะนี้ครับเก็บทางด้านของเพนไปนะฮะ โอ้โหเมื่อกี้นี่นะครับผมถ้าคิกซี่ครับไม่เดินออกจากนอกระยะเนี่ย ผมอมแล้วผมกิ้งยัดมาหลอดต่อได้เลยนะฮะเพราะมุมผมมันได้อยู่นะ มุมที่ผมจะกิ้งไปเนี่ย โอ้ไมโอมาครับผมไมโอพยายามต่อ damage ไปนะฮะ โอเคครับเราก็พยายามโซนสูงไว้นะ ได้ป้อมเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเคครับอืมสวยงามครับผมแล้วอมจังหวะนี้ฮะ และ carry เรากดออกมาก่อนครับผมและตอนนี้ครับผมมาหลอดช็อกเข้ามาครับผมโอเคครับโดน carry เราเก็บไปได้นะฮะ โอ้ carry เราก็ถือว่าได้นะกดออกมาเพื่อจ่าย damage ก่อนนะครับผม คือเราอมทีมได้ก็จริงครับผมแต่ว่าทีมก็สามารถกดออกได้นะถ้าจังหวะไหนทีมคิดว่า สามารถทำ damage ได้สามารถเล่นจังหวะไหนได้ก็สามารถกดออกได้นะครับผม โอเคครับตอนนี้ครับโอ้โหลิงครับโดนสองหนึ่งนะฮะและจังหวะนี้แพนด้าครับเดินเข้าไปอีกทางนะไม่ยอมไม่ยอมเดินตามเพนไปฮะ โอเคครับยังอยู่ในพุ่มนะจังหวะนี้ผมอมไปครับผมและกิ้งไปครับผมและ flicker ไปโอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับแพนด้าครับผมเลือดนิดเดียวฮะ จังหวะนี้เราก็พยายามเช็คพุ่มไว้นะผมว่าศัตรูจะอยู่ในพุ่มหรือเปล่านะครับผมพยายามแบบดูให้ทีมนะฮะ โอเคครับเฟรมมาเอา buff ฟ้านะ โอ้ไม่ได้นะครับผมตอนนี้ครับทีมก็ ไม่ค่อยมีใครกล้ามาสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีกิ้งนะผมมี skill ค่อนข้างครบนะสามารถช่วยทีมได้อยู่นะครับตอนนี้ โอเคครับผมทีมเราครับก็เอามังกรอยู่นะฮะเราก็พยายามโซนสูงๆไว้นะ โอเคตอนนี้ก็เข้ามาเลย มังกรจะตายแล้ว โอเคครับได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยครับผมทีมตรงข้ามไม่กล้าเข้ามานะถ้าเข้ามาผมก็ อมทีมได้อยู่ดีนะครับผมอมทีเดียวเนี่ยน่าจะ หมดดวงนะน่าจะอมได้สามคนเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันอยู่ ในจังหวะนี้ยังไงครับสี่ สี่ต่อห้าครับผม สี่ต่อห้าครับและคลิปม่วงเข้ามาครับผมผมอมเปิดเกาะไปก่อนครับแล้วแพนด้าเข้ามาจังหวะนี้โอ้โห อมครับผมอมออกมาก่อนครับออกมาก่อนครับ โอ้ยแล้วเพนวิ่งไล่มาจังหวะนี้ครับผมสตันไปหนึ่งที โอเคครับผมเพนตายเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โหแต่ว่า carry ของเราครับไม่รอดฮะ โอ้คือจังหวะเมื่อกี้นี่เป็นจังหวะ วัดใจนะผมว่าจะเอาหรือไม่เอานะผม ที่จริงถ้าไม่เอาไม่เอาชัวร์เลยผมก็จะกิ้งแบบไม่ให้โดนขื่อนะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเล็งพลาดไปหน่อยนะครับผม ก็เลยแบบกดปล่อยทีมมาเพื่อให้ทีมจ่าย damage ไปนะผมก็ถือว่าแลกกันไปนะเพนก็ตายนะครับ โอเคครับจังหวะนี้เราก็เช็คพุ่มไปเลยนะฮะ อ้าวมีคนอยู่นะผมและอม carry ออกไปก่อนครับผม ออกไปฮะโอเคครับ carry ครับถือว่ารอดครับสำหรับจังหวะเมื่อกี้นะครับผม นะครับจังหวะสวยจังหวะหล่อก็จะเป็นจังหวะที่ช่วยทีมทั้งนั้นนะสำหรับซิปเนี่ย เพราะทีมตรงข้ามนี่มีตัวที่มี skill mobility เยอะนะครับผมแล้วก็ทีมเราเนี่ย ไม่ค่อยมีตัวที่จะ combo กับเราสักเท่าไหร่นะครับผมผมเลยไม่ค่อยมีจังหวะที่ อมทีมนะครับเข้าไปทำจังหวะของฝั่งศัตรูนะครับผม ถ้ามีตัว combo นะสามารถอมทีมเราเข้าไปแบบกิ้งเข้าไปทำจังหวะได้ทำ fight ได้นะครับผมและจังหวะนี้ลิเลน่าเข้ามาครับผมโอเคครับลิเลน่าตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมกิ้งออกมาก่อนครับผมโอ้ยเลือดนิดเดียว โอ้โหไวโอเลตครับพยายามไล่ตามยิงนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่ารอดออกมาได้ฮะ
ข้าน่ะคือคนพิเศษ
โอ้แล้วจังหวะนี้ครับผมทีมผมจะจบเกมเลยหรือเปล่าผมพยายามที่จะกดดันฝ่ายศัตรูที่หน้าป้อมของศัตรูเลยฮะผมแล้วจังหวะนี้ครับเพนเข้ามาตายหรือเปล่าผมและแพนด้าเข้ามาโอ้โหแพนด้าก็ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับทีมตรงข้ามตายโดยที่ผมไม่มีบทบาทผมยอมไม่ได้ผมผมต้องอม creep เข้าไปครับเพื่อเป็นอย่างน้อยจะได้มีบทบาทนะครับผมโอเคครับจังหวะนี้ครับมาหลอดช็อตเข้ามาแล้วโอ้บิกเกอร์เข้าไปปาดที่คิกซี่ครับผม แล้วก็มาหลอดก็ตายเป็นที่เรียบร้อยฮะตอนนี้ครับผมทีมผมยังเหลือตั้งสี่คนเลยนะครับผมแล้วจังหวะนี้ เข้าไปครับผมพยายามแทงป้อมให้ทีมนะฮะตอนนี้ครับไวโอเลตพยายามยิงที่ผมครับผมแต่ผมโอ้เลือดไม่ไหวนะไง โอเคครับผมนาคอสเข้าไปได้หรือเปล่าผมโดนไวโอเลตสวนเข้ามาครับผมแต่ว่า ก็มีมังกรครับมี Dark Slayer ของเราครับตีป้อมจบเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้สำหรับซิปใน patch ปัจจุบันนี่ก็ถือว่าเล่นได้ดีอยู่นะครับผมแต่ว่า ถ้าคนเล่นทีมห้าก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่สำหรับการกดโซโล่เนี่ย เราก็จะเดาใจทีมไม่ค่อยถูกนะผมกะจังหวะทีมไม่ค่อยถูกนะว่าเราไม่ค่อยได้สื่อสารกับทีมนะผม ถ้าแบบกดกับทีมห้านี่อาจจะสื่อสารกับทีมได้นะว่าจังหวะนี้เล่นเล่นอะไรเงี้ยก็สามารถอมทีมเข้ามาได้หรือว่าจังหวะไหนเรามี skill พร้อมอะไรเงี้ยเราก็สามารถ กดสื่อสารบอกทีมได้ครับผมแต่ว่านี่ก็เป็นโซโล่นะก็ เล่นแบบว่าสุ่มๆทีมไปครับผมก็ถือว่าเจอทีมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็ถือว่ารู้รู้ skill ของเราอยู่นะผมว่าเราสามารถช่วยได้นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ถือว่า ได้คะแนนเป็นอันดับที่สี่ก็ถือว่าไม่ค่อยต่างจากทีมมากเพราะว่าเราเป็นตัว sup ด้วยครับผมส่วนใหญ่เนี่ยทีมนะครับผมไปทำจังหวะไหนก็ไม่รู้ครับผมที่ผมไม่อยู่นะก็เลยไม่ค่อยมีสกอร์สักเท่าไหร่ครับผม อย่างหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะช่วยทีมออกมาด้วยก็เลยไม่ค่อยมี assist เท่าไหร่นะเพราะว่าช่วยทีมออกมา ทีมไม่ได้ค่านะผมก็ไม่ได้มี assist นะผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม